กูรอมึงอยู่ตั้งนานนะมึงหาอะไรกินกันอ้าวมานี่มึงมานี่มึงรู้ไหมผู้ชายคนนี้ใคร ผู้ชายคนนี้ผัวกู
ผัวมึงที่ไหนล่ะเนี่ยผัวกู
นี่อีบอย
ทำไมอีติ๋ม
นี่ พระปิ่นสินชัยคนนี้ผัวกูเว้ย
ตาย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 เนี่ยมึงบอกว่าผัวมึงมึงจำชื่อผัวมึงไม่ได้เลยคนนี้ไม่ใช่พระปิ่นสิงห์ชัยคนนี้พระปิ่นแก้วผัวกู
แก้วอะไร นี่มึงต้องมาแดกกะทิใส่กูเลยนะจับมาคว่ำเลยฮะ
ทำไมผัวกู
เอาเป็นว่า
แบ่งกันสิ
ผัวพวกเรา
คนละครึ่งกูเพิ่งข้ามใหม่รามันกูขอก่อน
นี่ อะไรกูบอกคนละครึ่งกูก็เสียเปรียบมึงดิตอนนี้กูเป็นลูกยักษ์โอ๊ยตอนนี้มึงมาสวยขนาดนี้เนี่ยฮะกูก็แพ้มึงสิอีบอดกูไม่ยอมมึงหรอก
แน่นอน ช่วยไม่ได้ผัวกูผัวกู
น้อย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 
เป็นไรหรือเปล่า
อีเพื่อนเลวอีเพื่อนชั่วเดี๋ยวก่อน
รังแกเมียเมียโกรธโกรธผัว
มึงเจอกู
ไม่เป็นไรจ้ะไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวพี่ช่วยเองพี่ปกป้องเอง ไม่ต้องกลัว
สักครู่นะเจ้าค่ะ
กับใครอ่ะ
ขอเวลาคุยธุระกับพระองค์สักครู่หนึ่ง
กับเราเหรอ
น้องพี่กลัว
เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ
รีบมาจ้ะ
อะไร มีแอบเต้นด้วย ว่าไงจ๊ะมีอะไรอีก เดี๋ยว
ก็แค่อยากจะมีเรื่องจะบอกว่า
บอกว่าอะไรจ๊ะ
คนนั้นใครเจ้าคะ
อ๋อคนนั้นมีชื่อว่าสุวรรณดาราเป็นเมียของเราเอง แกหูจะแตกพูดเบาๆสิจ้าพูดเบา
เห็นทีเนี่ย พระองค์เนี่ยจะต้องเข้าใจอะไรผิดไปแล้วล่ะเจ้าค่ะ
ๆเข้าใจอะไรผิดเข้าใจผิดเรื่องอะไรอะจ๊ะ
ที่นั่งอยู่ข้างบน ไม่ใช่สุวรรณดารา
ทำไมจะไม่ใช่เราก็นั่นไงสุวรรณดารา
ไม่ใช่เจ้าค่ะอีนี่มันอีโบด อีโบดเนี่ยเป็นเพื่อนเจ้าค่ะเจ้าติ๋งเองเจ้าค่ะ ไม่แปลกใจเลยเจ้าค่ะ
ไม่ใช่กูอีกแล้วเหรอ
ไม่แปล ใจเหรอเจ้าคะ ว่าทำไมรู้จักกัน
ก็นั่นไงก็ ดาราคนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วเอาเจ้าอะไรมายืนยันว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่ใช่ดาราตัวจริง
มันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าหากว่าเป็นผีจริงๆผีนี่มันจะไม่มีแววตา มองตามันนี่มันจะไม่มีแววตา
ไม่มีแววตา
ไม่เชื่อก็ลองไปพิสูจน์ดู ลองไปดูในแววตา ลองไปสิเจ้าค่ะเดี๋ยวเมียนี่จะรอตรงนี้นะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี่พูดอะไรเนี่ย
อ่ะ
อย่ามาขู่ว่าเป็นเมียมั่วๆนะ พูดได้ยังไงเป็นเมีย
ปิ่นสินชัยอ่ะ
ฮะ
แค่นี้ทำเป็นจำเมียไม่ได้
ปิ่นสินชัย
กินแล้วจะทิ้งเลยเนี่ย
อ๋อ รู้แล้ว ปิ่นสินชัยรู้แล้ว
เริ่มจำได้แล้วสิท่า
คนนี้นี่เอง เอาได้จ้ะ
ไปนะเจ้าค่ะเดี๋ยวเมียจะรอตรงนี้รอตรงนี้เลยเจ้าค่ะ
บอกไม่สะกดเร็ว
อีโหมดแค่นี้เล่นกับกูแล้วจะมึง
น้องดาราจ้ะ
ผัวค่ะ
น้องดารา
ผัวค่ะ
เป็นไงบ้างโอ้โห
นี่ละกลัวกลัวไปคุยอะไรกับผัวจ้ะ
เออ
ไม่ใช่อะไรนะคะผัวค่ะ
น้องดาราเป็นไงอากาศก็ร้อนนะเหงื่อเต็มหน้าไปหมดเลย
อะไรนะคะอะไรนะคะไม่ได้
ไหนเป็นไงจ้าอ๋อกระพริบตาใหญ่เลย
แดดมันร้อนเจ้าค่ะแดดมันร้อน
ลือตาใหญ่เลยร้อนเดี๋ยวพี่เช็ดเหงื่อให้
แดดมันร้อน
นะพี่เช็ดเหงื่อให้เป็นไงจ้า
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ร้อนหรือเปล่าเป็นไรเนี่ยกับพริบตาแสบตาหรือเปล่า
เป็นตาแดงเจ้าค่ะเป็นตาแดง
เป็นตาแดงเดี๋ยวพี่แลบลิ้น ไม่ติด
จะบอกทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ
ไหนมองหน้าพี่สิ
เจ้าค่ะพี่
เดี๋ยวพี่เป่าให้
อะไรคะหัวขาหัวขาหัวขา พี่กลัวจังเลย ไล่มันไปหน่อยน่ากลัวว่าเป็นยักษ์เป็นยักษ์น่ากลัว ผัว ไปไหนอะ
ไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพี่มาจ้ะ ก็
พี่เหนื่อยเจ้าค่ะ
นางยักษ์เนี่ยมันมาใส่ร้าย ว่าดาราเนี่ยไม่ใช่ดาราคนเก่า
จริงหรือไม่คะ
พี่นี่ ไม่เชื่อเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะพี่น่ะรู้อยู่แล้วว่ายังไงดาราน่ะก็คือเมียพี่คนเดิม
ใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย
ใช่ไหมคะบอกพี่
จ้ะเดี๋ยวพี่ไปไล่ยักษ์ก่อนนะ
ไปไล่เลยเจ้าค่ะ
ไม่รู้พูดมาได้ยังไง ผัวเมียเขาแยกแต่แยกกันหมดใส่ร้ายไปเรื่อย
เป็นไงเจ้า เต็มหน้าเลย
มีมะละกอด้วย
ขอตังค์1,000
ทำไมจ๊ะ
ซื้อกระดาษเช็ด
โอ้โห1,000เลยเหรอ จริงด้วยอ่ะ
ไม่ใหญ่เจ้าค่ะ
ดูสิ เนี่ย แม่ยักษ์ช่วยพี่ด้วยนะเนี่ยพี่ถูกมันจับตัวมาเป็นผีจริงๆด้วย
เห็นไหม เมียบอกแล้วไม่เชื่อเมียบอกแล้วอีหนังนั้นมันเป็นผ
พี่ถูกีจับตัวมาจ้ะพี่น่ะคิดถึงแม่ยักษ์ใจจะขาดความจริงแล้วน่ะเชื่อพี่หรือเปล่าแต่พี่น่ะถูกผี
จริง
ผีอะไรนะ
อีผีขโมย
นั่นแหละพี่ถูกผีขโมยจับตัวมาพี่น่ะคิดถึงแม่ยักษ์ใจจะขาด
จริงเหรอเจ้าค่ะ
จริงๆช่วยพี่ด้วยนะช่วยพี่ด้วย
ไม่ต้องกลัวเจ้าค่ะ
นะนะนะ
เดี๋ยวเรื่องนี้จัดการเองเจ้าค่ะ เรียกผัวกูเรียกผัวกูฮะทำไมทำไมทำไมอ่ะตอนนี้กูจะเอาผัวกูไงผัวเนี่ยผัวกูคืนทำไมไม่เอาให้กูไงฮะ ไม่เอาเหรอทำไมทำไมไม่มีเรื่องกับกูเหรอไอ้บอยอ๋อมีเรื่องกับกูใช่ไหมเออกูมา
มาอีกแล้ว เฮ้ย
เต็มองค์เลยนะอีนี่นะเต็มองค์เลยนะ โอ้ตั้งกับผัวกูเหรอ
อะไร
มา จะเอาผัวกูไง
ชีวิตทำไมอัปลักษณ์ขนาดนี้เนี่ยเรานู่นก็ผีนี่ก็ยักษ์พอได้ผีใช่ไหมยักษ์ใช่ไหมเดี๋ยวต้องเจอไอ้หมาสักหน่อยแล้ว
เอาแล้ว มา รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว เอาแล้ว
มึงเอาไอ้กู มึงเอายังไง มึงจะเอายังไงกับกู อีงามไอ้มึงเอาไง มึงเอาไงกับกู
เดี๋ยวรอหน้าม้าหน่อยครับ
กูว่า ลม
โอ้ยังตีกันไม่หยุดหย่อนเลย มีวิธีแล้ว
เอาไง มึงจะไหม
รู้แล้ว วิธีนี้
กูไม่ยอม
โอมสาธุ
มึงจะหัวกู
ฟ้าจงปิดให้มีแต่ความมืดมิดด้วยเถิด สาธุ เพียง
เอ้กูเนี่ย
มึงอะไร
มึงแหละยังไง
มึงอยู่ไหน อย่า
กูยังไม่เห็นว่ากูอยู่ไหนเลยเนี่ย
ใครดับไฟใครดับไฟ มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงงามไส้รอซะเหนื่อยเลย มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหน อย่านะเดี๋ยวได้กับกูนะ อย่ากูขอร้อง เดี๋ยว อยู่ไหนวะ
กูก็ดีใจ
แล้วกูมองอะไรไม่เห็นเลยในตอนเนี้ย เอาไงเนี่ย
แล้วกูเห็นไหมล่ะ
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน เอาก่อนฮะ
มึง
อะไร
มีวิชาไม่ใช่ไง ตอนนี้เราดีกันก่อน เรื่องผัวค่อยว่ากันยังไงมันก็ผัวเราสองคนอยู่แล้ว
หัวกูนะ
อ่ะ
มึงแบ่งกูด้วยนะ
อีนี่ก็เพื่อนกันไม่แบ่งกันได้ไงวะ
มันต้องอย่างนี้ดินี่กูอ่ะมีของวิเศษเว้ย กูมีตดวิเศษ เดี๋ยวพอกูตดปูดนี่สว่างปั๊บ
ของวิเศษมันแปลกจัง ออกแนวจังไรเลย
ตดวิเศษกูอ่ะ
เอาสิเอาสิ อย่าพูดแต่ปาก เร็ว
เอานะ เราไล่เวทมนต์เงือพายุตูดเงือ ไปร้องแม่งและตดแม่งเลย โอ้พี่ มึงพอจะเห็นอะไรบ้างไหม เห็นยัง
กูว่าแสงไม่มีว่ามีแตะกลิ่น
แสงไม่ออกเลยเนี่ย
แล้วแล้วแล้ว
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง มึงเห็นยัง
ข้างบนเลยข้างบนเลยหน่อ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 ย
มึงเห็นยัง
โอ้เห็นรีบดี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 
รถห้องน้ำคว่ำหลังลงไหมเนี่ย
นิดนึงนิดนึงนิดนึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอยัง เจอยังถ้าตดอีก
กูเจอตีนผัวกูแล้ว
เจอแล้วไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ ไอ้มัวมาส่องให้กูเห็น
โอ้มึงจะหันไปหันมาทำไมเนี่ย
กูอยากเห็นน่ะ
สาเจอก็มองไม่เห็นนะสิ
หัวกูอ่ะหัวกู
ผัวพวกเรา
ผัวพวกเราไหนล่ะเห็นยังล่ะ เร็วๆหาให้เจอตดอีกทีนึงกูขี้แล้วทีเนี้ย
ขึ้นอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อย
เร็ว
อีหน่อย อีหมอน กูเจอขาผัวกูแล้ว
เจอ ไหนหัวกูไหน
อีหมา แม่มึงเนี่ย
ทีบเลย ไหนล่ะ จะส่องใกล้ๆ
ร้อนลนยังไม่ทันเจอหมดเลยนี่
เอ๊ะ อย่าไอทิศอย่าเล่นอย่างนี้ ขอร้องพวกกัน มึงเห็นยังเนี่ย
อีกนิดนึงสูงสูงขึ้นหน่อย
สูง
พอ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  เจอเอวผัวกูแล้วอ่ะ
เจอเอวแม่ มึงเห็นหน้ายัง
ไม่ต้องหันดูแล้ว
เดี๋ยวกูซูมสูงเลยเนี่ย
หมด
อ่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
อ่ะ
มึงต้องสูงขึ้นอีกหน่อยสูงขึ้น สูงขึ้นอีก
นอนแม่งเลย มึงเห็นยัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว มึงเอาอีโต้มาทำไม มึงจะเอาอีโต้มาทำอะไร
อะไร
ใครจะเอาอีโต้
ไม่ใช่กู
อย่านะอย่าทิ่มกูนะ
เร็ว
อย่าขอร้อง
สูงอีกนิดอีกนิดนึงกำลังได้ที่อีกนิดนึงอีกนิด
ถึงกับตกใจครับนี่พอมองเห็นหน้า
อ่ะพี่หมด เออกูเจอผัวมึงว่ะมึงเจอแล้วไง แล้วไงอ่ะ
ไม่ใช่ผัวกูหรอกผัวมึง
มึงก็บ้าผัวพวกเรา
กูไม่เอาหรอกกูยกให้มึงหมดเลย
มึงก็พูดว่าบ้าเพิ่งแบ่งกันอยู่เมื่อกี้
เอ้ยไม่เป็นไรกูรักมึงมีหมดมึงเพื่อน
กูรู้แล้วได้ก็ต้องได้ด้วยกัน
เอ้ยไม่เป็นไรกูอยู่คนเดียวนะ
มึงพูดเองนะ
พูดนี่แหละ
อย่าคืนคำนะมึงอีศีลอีศีล หัวกูเลยนะ
สวย
เอ้ย ฮัลโหล ไม่ขันตอบเลยนะมึงอ่ะ
ผ่านเลย
หงอยหงอยหงอยไอ้นี่หงอย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูดูให้แน่ใจก่อน และนาดเพลงตุ๊กปะเด้
หมด
อีสิน
ทำไม
กูว่าไม่ใช่ผัวกูเหมือนกันว่ะ
ไม่ผิดหรอกผัวมึงนั่นแหละ
ผัวมึงอะไร
ไม่ใช่ผัวมึงนะ
ไม่ใช่หรอก
ก็ไม่ใช่ผัวกูเหมือนกัน
อ๋อ มึงเอาไปเถอะ
แล้วไม่ใช่ผัวเราไม่ใช่ผัวเรากูก็
หยุด อยู่เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวมานะ ไปไหนอะปวดขี้ ตดให้แสบมันนะ อยู่ทั้งคู่
หิวแล้ว
คิดถึงแม่ เจอแล้วตัวต้นเหตุ
ไปหาควายกินดี
หยุด น้องชายหายไปไหน
นี่
ปีกสินชัย
ถามพี่สิงห์นี่
น้องคนไหนอะ
อย่ามาทำให้ไม่รู้เรื่อง บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าปีกสินชัยอยู่ที่ไหน
ก็หาอยู่เหมือนกันไม่เจอ
อย่ามาโกหก ไม่บอกใช่ไหมถ้าไม่บอกเจอดีแน่ บอกมา ไอ้ยังไงบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนี่อีสิงคนเดียว
พอช่วงนี
อีสิงคนเดี้ยวเลย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้